สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพัตตาพากินพาเที่ยว วันนี้ก็พัตตาก็เดินทางนะคะ ไปดูแม่ แม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลอยู่ที่สุพรรณบุรีนะคะ ดอนเจดีย์ตอนนี้ก็กำลังเดินทาง วันนี้ใช้เส้นทางวงแหวนกาญจนานะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงอะไรอะลงวงแหวนละ ใช้เส้นไหนนะ ตอนนี้เราก็เพิ่งลงด่วนกาญจนานะคะ แล้วก็เราก็จะมาใช้เส้นบางปะอินบางบัวทองนะคะ เพื่อจะเดินทางไปสุพรรณบุรี อำเภอดอนเจดีย์ปกติใช้เส้นพระรามสอง
อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ตัดเข้าไปยังถนนกาญจนาภิเษก ทางคู่ขนานถนนพหลโยธิน
คู่ขนานพหลโยธินวงแหวนตะวันตก กาญจนาตะวันตก บางปะอินบางบัวทองชิดซ้าย วันนี้เราจะใช้เส้นทางนี้นะคะ กาญจนาภิเษกตะวันตก บางปะอินบางบัวทอง ตอนนี้ก็เดินทางยาวๆก่อนนะคะ
ตัดเข้าไปยังถนนกาญจนาภิเษก ทางคู่ขนานถนนพหลโยธิน แล้วใช้ทางออกด้านขวาไปยังแบงคอก
แบงคอกจ้ะ
จ้ะแบงคอกเลยเหรอสิริ
ทราบแล้วค่ะ อืมสิริพูดเพราะมาก
จะเป็นคนบ้านไหนเนี่ยสิริ
<laughs>
ค่อยเป็นคนทุกบ้านแหละ
อย่านะ เดี๋ยวสิริตอบแล้ว จึ้งเลยนะ <laughs> อย่าให้สิริตอบนะ สิริตอบมาแล้วจึ้งเลยนะ เราเราไปทางไหนนี่
เราไปทางที่นี่นะ
เฮ้ย เราก็ต้องต่อแถวดิคุณ
ใช้ทางออกด้านขวาไปยังแบงคอก
คุณ เออ เพราะเรามาครั้งแรกไม่ค่อยรู้ทาง ต้องใช้เส้นบางบัวทองใช่ไหม
ใช่
ป่ะ
เห็นว่าตอนที่เราวิ่งมามันจะมีป้ายบางบัวทองอยู่เลย
ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
อืม
ถ้าเราเลี้ยวไปเนี่ย
อืม
จะไปบรรจบกันทางนี้
ป่ะ เดี๋ยวเราก็เดินทางเส้นบางบัวทองไปเรื่อยๆก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเป็นพนักงาน อะไรนะอเมซอนพับกระดาษ ว่าจะเป็นไหม เฮ้ยได้อยู่นะ
อันนี้เป็นน้ำหอมเนี่ย
ใช่ แต่ไม่สวยเหมือนพนักงาน
อันนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
ปตทสามโคก แวะหาน้ำเย็นๆสดชื่นสดชื่นกิน สักแก้วแล้วก็จะเดินทางต่อ อืม ไป เดินทางต่อ อุ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ อันนี้อร่อยมากเลย แลกกันได้ไหม อัน อันนี้อะไรอะสั่งไปแล้วก็จำไม่ได้ เดี๋ยวดูใบเสร็จกัน ชามะนาวเย็น ชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวเจลลี่อ๋ออันนี้มันชาเขียวอันนี้ชาเขียว
อันนี้อะไร
อร่อย อันนี้ชามะนาว อันเนี้ยเจลลี่อร่อย
ไป
ชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวเยลลี่
ไปได้แล้วไปได้แล้ว
ไป
ไปนั่ง
พามาดูท้องทุ่งนาแถวเสนา
เขียวเป็นเหมือน พงหญ้า
เออ เฮ้ยนกตายแล้วมันต้องตายแน่เลยอ่ะ
ขอโทษเด้อไม่ได้ตั้งใจ
มันวิ่งชนรถน่ะตกใจหมดเลยนกอ่ะ
เห็นไหมล่ะ
นี่ท้อง
แรงมาก
ท้องทุ่งนา ไม่น่ารอดอ่ะ
ปัก
ปักเขาให้เลย คลองกลุ่ม เราก็ขึ้นสะพานกองกลุ่ม นั่นดูท้องทุ่งนาไปด้วยดูวิวคลองน้ำอืม
อุ้ยมีทั้งโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์เบลอเลยเนี่ย แผงเบลอเลยโซลาร์เซลล์ พาด
นี่
นี่ไง สำนักงาน โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์
นี่เราจะไปบางกอก
ว่า เรา จะเข้าเขตบางปะมาละ
นักลงทุน
เริ่มคุ้นละ ครั้งแรกของการใช้เส้นทางนี้นะคะ สามสองหกสาม เส้นเสนาใช่ไหม อยุธยาอยุธยาเสนา อีกสามสิบเอ็ดกิโลถึงสุพรรณบุรีนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศข้างทางไปก่อน เฮ้ยเหมือนซิโก้เลยอะ ลงสีซิโก้อะใช่ไหมไม่ใช่
ไหม
คลองตัน <laughs> นึกถ้าถึงซิโก้นี่คือถึงแล้วนะ โอ้ยบรรยากาศนาเนาะ
เรายังมี
เขียว
ตันอยู่เลย
เขียวชอุ่มดีจังเลย สามสองหกสาม ถนนหมายเลข โอ้ โรงงานเหรอ
งาน รวยทรัพย์
โรงสีรวยทรัพย์
คล้ายกับนั่นแหละ
อ๋อ
คล้ายกับ
ใช่ คล้ายๆกับซิโก้ เมล็ดพันธุ์ โอ้ยท้องทุ่งนาเขียวขจีดีจังเลย ว้าวสองข้างทางเลย มีแต่นานะ ปื๊ด อากาศดีดี มาต่างจังหวัดเนาะ บรรยากาศท้องทุ่งนา อากาศดี ถนนโล่ง ขับรถสบายมาก ท้องทุ่งนาเขียวขจีมาก ธรรมชาติล้วนๆสุดลูกหูลูกตาเลย สองข้างทางมีแต่ท้องทุ่งนา อืด ขณะนี้เวลาสามโมงห้านาที บ่ายสามห้านาทีอุ้ยอันนี้เหลืองแล้วออกรวง แปลงนี้เหลือง นี่ แปลงนี้เขียว ทางนี้ยังเขียวอยู่เลย
งั้นเขาฉีดฉีด้ยาใช่ไหม
อุ ย น่าจะฉีดยา มีชาวนา เจ้าของนาน่าจะฉีดยา ใช่ฉีดยา โอ้นี่อะไร
ร้านก๋วยเตี๋ยวชิลมาก
ร้านก๋วยเตี๋ยวชิลมาก ถนนโล่งดีจัง อุ้ยนาเต็มเลยสองข้างทาง นึกว่ามีแต่อีสาน อ่า สุดลูกหูลูกตาเลย
นี่ไง
ตอนนี้เราก็ เดินทางเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์แล้วนะคะ อีกยี่สิบสองกิโลก็จะถึงสุพรรณบุรี สงสารแม่จังเลยหลายลูกแท้
งานอีกแล้วไอ้จ่า ผ่านวิกฤตมา
แต่รอบนี้หลายลูก
ก็ผ่านมาแล้วนะ
หลายลูกเกิน
นี่ข้าวตรงนั้นน่าจะเกี่ยวได้ดูดิเหลืองแล้วอะ
อุ้ย ทางนี้
เกี่ยวได้นะมั้งอะ
เกี่ยวได้แล้วอะเหลืองอลามเลยอะ
นั่นน่ะรถเกี่ยววะไหนไหมน่ะโอ้ย
น่ะ ข้าวเหลืองเต็มทุ่งเลยนะ
ขาย
เนี่ยทุ่งรวงทอง
ขาย ขาย
โอ้
ขายก่อนได้ตังค์ก่อน
เขาเริ่มเกี่ยวกันแล้วว่าทางเนี้ย นี่สองฝั่งเลย ทางนี้เขียวอยู่เลย ฝั่งขวาเขียวแล้ว ฝั่งซ้ายเขียว โอ้ อันนี้เข้าสู่ถนนหลักแล้ว สายเหนือใช่ไหมทางเนี้ย
อันนี้เส้นสุพรรณเลย
อันนี้เส้นสุพรรณเลยใช่ไหม
ใช่แต่ที่เราไปเมื่อกี้ที่จะไปสายเหนือ
เหรอ อันนี้เส้นสุพรรณบุรี ไปนู่นน่ะกาญจนบุรีออกไปนู่นใช่ไหม เออ ไปเดินทางต่อ
นี่เขาเรียกอะไรฝั่ง ตะวันตก
อะไรนะ
ตะวันตก เมืองกาญนี่มันตะวันตกตะวันออก
อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว เดินทางยาวๆนะคะตอนนี้
ป้ายเลย
ตอนนี้เราก็ถึงแยกเมืองกาญแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแวะ เติมน้ำมันที่ปั๊มปตท สักหน่อย
ตรงนี้มันเป็นทางเลี่ยงเมือง
ใช่
ทางเลี่ยงเมืองสุพรรณ
ตรงไปก็จะสุพรรณบุรี
เออ
แต่เราจะไปแยกกาญจนบุรีเลี่ยงเมือง
เลี่ยงเมือง เราเลี่ยงเมือง
ใช้เส้นเรื่อง เอ้ยเลี่ยง <laughs> เลี่ยงเมือง
เริ่มเริ่มแล้ว
เรื่องเมียง <laughs> ลิ้นมันจะพันกันเลยนะ
เมืองมั่ว
<laughs> เลี่ยงเมือง อ่า โอเคนะ
จะเข้าปั๊มกัน
เราจะใช้เส้นอู่ทองนะคะ ในการเดินไปดอนเจเดินทางไปดอนเจดีย์ แต่เราจะแวะปั๊มปตทก่อนนู่นปั๊มหน้า อันนี้มันปั๊มแก๊ส มันจะมีสองปั๊มติดกัน เราจะอันนี้แก๊สเราจะไม่เข้า เราจะไปเข้าปั๊มนี่ปั๊มใหญ่ แยก แยกกาญจนบุรี เลยแล้วคุณ ห้วยพ่อใหญ่นี่แม่
เข้าตรงนี้ได้
อันนี้มันทางออกเขาเด้นู่นทางทางนู้นก็ออกได้
ใช่
แต่มันผิดนะเนี่ยที่คุณมาเข้าแบบเนี้ย
เออ
เดี๋ยวเรา
เราดูแต่ป้ายป้ายอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราก็จะแวะเติมน้ำมันจักหน่อยไปเลนนี้ซ้ายก่อน แล้วก็ไปเข้าทางนู้น ขออภัยในความผิดพลาด
ป้ายอยู่หลังปั๊ม
อ๋อ
ทำป้ายใหม่นะ
โอ้ยเจ้าของก็ใกล้ๆก็แทนที่จะน่าชะลอชะลอ เดี๋ยวเติมน้ำมัน
มีเซเว่นมีเซเว่น
ก่อนนะคะ
ป้ายเลย
ตอนนี้เราก็ถึงแยกเมืองกาญแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแวะ เติมน้ำมันที่ปั๊มปตท สักหน่อย
ตรงนี้มันเป็นทางเลี่ยงเมือง
ใช่
ทางเลี่ยงเมืองสุพรรณ
ตรงไปก็จะสุพรรณบุรี
เออ
แต่เราจะไปแยกกาญจนบุรีเลี่ยงเมือง
เลี่ยงเมือง เราเลี่ยงเมือง
ใช้เส้นเรื่อง เอ้ยเลี่ยง <laughs> เลี่ยงเมือง
เริ่ม เริ่มแล้ว
เรื่องเมียง <laughs> ลิ้นมันจะพันกันเลยนะ
เมืองมั่ว
<laughs> <laughs> เลี่ยงเมืองอ่าโอเคนะ เราจะใช้เส้นอู่ทองนะคะ
จะเข้าปั๊มกัน
ในการเดินไปดอนเจเดินทางไปดอนเจดีย์ แต่เราจะแวะปั๊มปตทก่อนนู่นปั๊มหน้า อันนี้มันปั๊มแก๊ส มันจะมีสองปั๊มติดกัน เราจะอันนี้แก๊สเราจะไม่เข้า เราจะไปเข้าปั๊มนี่ปั๊มใหญ่ แยก แยกกาญจนบุรี เลยแล้วคุณ ห้วยพ่อใหญ่นี่แม่
เข้าตรงนี้ได้
อันนี้มันทางออกเขาเด้นู่นทางทางนู้นก็ออกได้
ใช่
แต่มันผิดนะเนี่ยที่คุณมาเข้าแบบเนี้ย
เนี่ย ดูเราดูแต่ป้ายป้ายอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราก็จะแวะเติมน้ำมันจักหน่อยไปเลนนี้ซ้ายก่อน แล้วก็ไปเข้าทางนู้น ขออภัยในความผิดพลาด
ป้ายอยู่หลังปั๊ม
อ๋อ
ทำป้ายใหม่นะ
โอ้ยเจ้าของก็ใกล้ๆก็แทนที่จะน่าชะลอชะลอ เดี๋ยวเติมน้ำมัน
มีเซเว่นมีเซเว่น
ก่อนนะคะ หลังจากที่เติมน้ำมันเสร็จนะคะ เราก็จะใช้เส้น อะไรนะ
เรียงเลย
เลี่ยงเมือง กาญจนบุรีนคร
นี่เมืองสุพรรณ
ปฐม สามห้าเจ็ด ถนนหมายเลขสามห้าเจ็ด กาญจนบุรีนครปฐมนะคะ
เลี่ยงเมืองสุพรรณบุรี
ใช่
แต่ว่าไปออกกาญจนบุรีนะ
เลี่ยงเมืองสุพรรณบุรี ถ้าตรงไปหลังจากที่เราเติมน้ำมันเสร็จเมื่อกี้มันจะเข้าเมือง
จะไป
แต่เราจะไม่เข้าเราจะ ใช้เส้นเลี่ยงเมือง โอ้ยอย่าให้พูดบ่อยคำนี้มันมันเพี้ยนแหม <laughs> ลิ้นค่อยพันกันหมดแล้วนี่นะคะ เราก็จะใช้เส้นอู่ทอง อีกนิดเดียวก็จะฮอดแล้ว
ขายอะไร ขายบ้านจัดสรรกระท่อม
อ๋อ คอนโด ขายคอนโด
อสังหา
อาสนา น้ำท่อม น้ำท่อม
กิจการนี้นะมีทุกที่
อ่ะ ตอนนี้ก็เดินทาง อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะคะ เส้นอู่ทอง หลังจากที่เติมน้ำมันเสร็จนะคะ เราก็จะใช้เส้น อะไรนะ
เลี่ยงเมือง
เลี่ยงเมือง กาญจนบุรีนคร
นี่เมืองสุพรรณ
ปฐม สามห้าเจ็ด ถนนหมายเลขสามห้าเจ็ด กาญจนบุรีนครปฐมนะคะ
เลี่ยงเมืองสุพรรณบุรี
ใช่
แต่ว่าไปออกกาญจนบุรีนะ
เลี่ยงเมืองสุพรรณบุรี ถ้าตรงไปหลังจากที่เราเติมน้ำมันเสร็จเมื่อกี้มันจะเข้าเมือง
จะไป
แต่เราจะไม่เข้าเราจะ ใช้เส้นเลี่ยงเมือง โอ้ยอย่าให้พูดบ่อยคำนี้มันมันเพี้ยนแหม <laughs> <laughs> ลิ้นค่อยพันกันหมดแล้วนี่นะคะ เราก็จะใช้เส้นอู่ทอง อีกนิดเดียวก็จะฮอดแล้ว
ขายขายบ้านจัดสรรกระท่อม
คอนโด ขายคอนโด
อสังหา
อสังหา น้ำท่อมน้ำท่อม
กิจการดีนะมีทุกที่
อ่ะ ตอนนี้ก็เดินทาง อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะคะเส้นอู่ทอง
อูซา
ตอนนี้เราก็เข้าเส้นอู่ทองกันแล้วนะคะ ท้องทุ่งนาเขียวขจีสวยงาม อารามตา อุ้ย อุ้ยตรงนี้อะไรอ่ะรถเยอะจังเขาลงไปกินอะไรร้านอาหารอะไรตรงเนี้ย เราพลาดอีกแล้ว ชอบมาถ่ายตอนเลยด้วยนะ อืมถนนสวยอ่ะเส้นอู่ทอง อู่ทองดอนเจดี
เกี่ยวข้าว
เออ แปลงนี้เกี่ยวละเกี่ยวเรียบร้อยละ โอ้ยต้นทองอุไร ฝั่งนู้น เนี่ย ดูดิ ท้องทุ่งนาเขียวขจีสวยงาม
การรถไฟ
สวยงามอลังตาอุ้ยนี่ทางทางรถไฟ
รถไฟรถไฟ แยกสองพี่น้อง
ทางรถไฟนี่แยกหน้านี้จะเป็นอำเภอสองพี่น้อง สุพรรณบุรีเราก็จะตรงไป เส้นอู่ทอง มาดูบรรยากาศ การเดินทางของ ถนน เส้นอู่ทองนะคะนี่คืออันนี้ขึ้นสะพานอุ้ยอันนี้ลงอะไรอะมีแต่โอ่งอะ
คงจะทำโอ่ง
โอ่งเต็มเลยอะถ่ายไม่ทันอะแพนมาอีกทีเลยเนาะตามันไปแต่กล้องมันแพนเร็วไม่ได้ไง ว้าย มองลงไปเห็นแต่โอ่งเต็มเลยโอ่งมังกรเต็มเลย
ทำปลาร้า
ไม่แน่ใจ
หมักไม่หมัก
นี่ไงดอนเจดี เห็นป้ายดอนเจดีละใกล้ละอีกนิดเดียว อู่ทองดอนเจดีถนนหมายเลขสามห้าเจ็ด อีกนิดเดียวนะคะ ถนนร่มรื่นดีจังเนี่ย มีแต่ต้นไม้ นี่ต้นคูณนะเนี่ย
อืม
ถ้ามาหน้าแล้งนี่เหลืองอลามเลยนะเนี่ย ใช่ไหมใช่ต้นคูณไอ้นั้นต้นมะประดู่
มาดู
โอ้ไม้อย่างดีเลยนะเนี่ย
มีคูณ ต้นดู
ต้นดู
ไม้ห่วงห้ามนะครับ ใครไปตัดติดคุก
ต้นดูต้นดู อย่างแก่นนะใช่ไหม
ใช่
ไม้ดู อุ้ยฝั่งนู้นขายอะไรอ่ะ
ข้าว
โอ้ยเขาตัดแต่งต้นไม้สวยจังเลยเกาะกลางดูดิ เนี่ยเป็นรูปทรงสวยมากเลย สวยที่สุดก็ถนนสุพรรณบุรีนี่แล้ว นี่ไง งามตา เนี่ยเขาแต่เขาตัดแต่งต้นไม้เนี่ยเกาะกลางนะงามงาม นี่ไงต้นคูณ เนี่ย อันนี้จะต้นคูณ อุ้ยอันนี้ทำอะไรอะคาเฟ่เหรอ ใช่ คาเฟ่เปิดใหม่ ไว้ไว้ไว้ ต้องแวะแล้วมั้งเนี่ย ขากลับ
เขายังขุดบ่ออยู่เลยนะ
ไว้ไว้ไว้ ก็ยังขุดบ่ออยู่เนี่ย เห็นคาเฟ่ไม่ได้โอ้โห ตื่นเต้นมาก ไว้เนาะ เอาละ อุ้ยอันนี้กุ้งเผา กาแฟ ปาดตรงนี้ นั่งแล้วกินได้เลยอ่ะ ขอแต่มีตังมา
ไก่
คาเฟ่กุ้งเผา
วันนี้ก็จะทำคาเฟ่
โอ้ยเต็มเลยอ่ะ
ตั้ง ตั้ง
เหมือนจะเย็นเย็นหนาวหนาวๆแล้วเหมือนฝนจะตกอ่ะ อากาศดีมากอ่ะ นี่ไงอู่ทอง เลี้ยวซ้ายนครปฐมกาญจนบุรีใช่เราตรงไปดอนเจดีย์
เราตรงไปวะ อันนี้เราอันนี้ก็ไปการ
ใช่ อันนี้เข้าไปการ เราต้องไปดอนเจดีย์ แยกหน้านู่นแหละ ของเรา อุ้ยอันนี้โรงสีเหรอ ตลาดกลางข้าวเปลือก โรงสี แถวนี้โรงสีเยอะ อันนี้แยกกาญจนบุรี ปั๊มเอสโซ
นครปฐมเมืองกาญ
ใช่ นครปฐมเมืองกาญแยกนี้ อืม เราก็วิ่งตรงอย่างเดียวเส้นอู่ทอง โอ้ยร้านอาหารริมคลอง
โอ้ย โอ้ย
เนี่ย
โอ้
ปลาเผา
ย
ปลาเผาริมคลอง โอ้ยน่านั่งมาก โอ้ย ต้องแวะ ต้องแวะสักรอบ ต้องแวะสักรอบ เราน่าจะได้เลี้ยวซ้ายแยกหน้านะคะ เข้าดอนเจดีย์ ตรงไปก็จะเป็นสุพรรณบุรี
ไปอ่างทองชัยนาท
ใช่ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยข้าว
ถ้าถ้าไปทาง
ลงสีข้าวเปลือกเต็มเลย แถวนี้ลงสีเยอะ เนี่ย ดู
เราไปอ่างทอง
ลงสี
แต่ถ้าสุพรรณเนี่ยต้องไปนี่แล้วแยกแล้วลอดใต้สะพานมันอยู่ฝั่งนู้นสุพรรณบุรีเมือง
เนี่ย เราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้นะคะ
ใช่
เพื่อไปดอนเจดีย์สุพรรณบุรี ตรงไปนู่นก็อ่างทองอะไรนะ
ชัยนาท
อ่างทองชัยนาทก็ตรงไป ส่วนเราก็จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้เพื่อไปดอนเจดีย์
ถ้าเลี้ยวขวาก็เข้าเมืองสุพรรณ
เลี้ยวขวาเข้าเมืองสุพรรณนี่ โอ้ยท้องทุ่งนา เขียวดีจังเลยบรรยากาศดีมาก สุดลูกหูลูกตา นี่นะคะเลี้ยวซ้าย ดอนเจดีย์เลี้ยวขวาสุพรรณบุรีแยกนี้ เราก็จะแยกซ้ายเลี้ยวซ้ายไป ดอนเจดีย์ นี่เลย อีกยี่สิบเอ็ดกิโลก็ดอนเจดีย์นะคะนี่ป้ายบอกทาง อุ้ยตรงนี้อะไรอ่ะหมูแดดเดียว
อืมปูเค็ม
หมูแดดเดียวบักหมู แตงโมนะคะ อุ้ยอุ้ยฟอร์ดมาแต่ง
นี่ นี่
ฟอร์ดมาแต่ง
แท้
ปาด สวยอ่ะ
แท้เลยเนี่ย
ปาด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  ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆเริ่มเห็นอนุสรณ์ดอนเจดีย์ขาวๆแต่ไกลแล้วนะคะ อีกนิดเดียวก็ถึง ตอนนี้แม่ก็อยู่โรงพยาบาลดอนเจดีย์ นี่ อนุสรณ์ดอนเจดีย์ ตอนนี้เราก็ เดินทางมาถึงแล้วนะคะ อนุสรณ์ดอนเจดีย์ เดี๋ยวเราก็จะไปเลี้ยวขวาข้างหน้า เพื่อจะเข้าไปข้างในโรงพยาบาลนะคะ มันอยู่ตรง อนุสรณ์ดอนเจดีย์เลยนะคะ
นี่ไงเข้าไปที่เดียวกัน
โรง โรงพยาบาล เข้าไปที่เดียวกันกับอนุสรณ์ดอนเจดีย์นะคะนี่ จะอยู่ตรงนี้เลย ขวามือเรา
เจดีย์สตรีทฟู้ด
ตอนนี้ก็ติดไฟแดง นี่นะคะทางเข้า อนุสรณ์ดอนเจดีย์แล้วก็โรงพยาบาล เทศบาลตำบลดอนเจดีย์ ขวามือก็จะเป็นอนุสรณ์ดอนเจดีย์ ซ้ายมือก็จะเป็นโชว์รูมยามาฮ่า
จะมีตลาด
ใช่
ตลาดเทศบาล
ซ้ายมือเข้าไปอีกนิดเดียวก็ตลาด ขวามือนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลกับ อนุสรณ์สถาน ดอนเจดีย์ ไปค่ะเราได้ไฟเขียวแล้ว เราก็จะเลี้ยวเข้าไปเลย อนุสรณ์ดอนเจดีย์ ชิดซ้ายไว้ แยกซ้ายข้างหน้านี่ก็จะเป็นโรงพยาบาลนี่นะคะ
ข้างในมีสตรีทฟู้ดนะช่วงเย็นๆก็จะมีพวกขายของ
อะ อนุสรณ์ดอนเจดีย์
เราตรงไปเหรอ
นี่ไงโรงพยาบาล
เดี๋ยวเราเลี้ยวนี่
เลี้ยวซ้ายใช่
เนี่ยติดเลย
เลี้ยวซ้ายนี่นี่โรงพยาบาลนี่เลยเข้าไปนี่เลยนั่นไงนางเงา นางเงาเดินมาแล้วนี่
อืมอืมเอาไปจอด
นู่นโรงจอดรถ ขวามือที่จอดรถขวามือ
อ๋อนี่
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะไปจอดรถก่อนนะคะ นี่โรงพยาบาลจะอยู่ซ้ายมือทางด้านนี้ หาที่จอด
อืมจอดตรงร่ม
อืม โอเคเราก็ได้ที่จอดแล้ว นั่นไงมิซู กระปุกระปิตะมุตะมิป่ะโน่นนางเงาก็มารับแล้ว ตอนนี้พัตตาก็เดินทางมาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะนี่โรงพยาบาล เดี๋ยวจะขอขึ้นไปดูยายก่อนนะคะ เพราะว่ามาถึงโรงพยาบาลก็ไม่ค่อยกล้าถ่ายหรอกเพราะเขาไม่ให้ถ่ายตอนนี้ก็ไปเยี่ยมยายเรียบร้อยแล้วนะคะ
รบกวน
ก็ อาการยายก็ ดีขึ้นเพราะว่าที่ยายเป็น แกเยี่ยวไม่ออกแกฉี่ไม่ออก ก็เลยน้ำท่วมปอด ตอนนี้ก็ดีขึ้น หมอให้ยาเร่งฉี่แล้วก็ ฉี่ออกแล้วมันก็ ให้เลือดแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ รอดูวันพรุ่งนี้อีกว่าหมอทางหมอเขาจะแจ้งว่ายังไงนะคะ ตอนนี้พระตาก็เดินทางกลับ มาทำกับข้าวให้ลูกให้หลานแล้วเพราะว่าให้น้องเขาเฝ้าแม่ หลานอยู่บ้าน ไม่มีใครทำกับข้าวเดี๋ยวไปทำกับข้าวให้หลานเสร็จอาบน้ำอาบท่าแล้วก็จะกลับมาใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพัตตาพากินพาเที่ยวด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ